สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวกันเพิ่มเติมนะครับใน gadget ที่น่าสนใจ ตัวนี้ผมสินค้าสั่งจาก Lazada แต่ ship มาจากเมืองจีนนะครับเซินเจิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องเก็บ แว่นตาในรถยนต์นะครับ ปกติที่เราเจอกันก็จะเป็นคลิปใช่ไหมฮะ เป็นคลิป เอาไว้หนีบขาแว่นตา ทีนี้ปัญหาของคลิปมันก็คือว่ามันไม่ค่อยแข็งแรง แต่มันก็ใช้ได้แหละ แต่ผมคิดว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบกล่องเลยฮะ เป็นกล่องคลิป เราแว่นตาใส่ในกล่องแล้วก็พับแล้วก็เสียบไว้กับที่ บังแดดในรถยนต์นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมา 2 ชิ้น ราคาประมาณ 200 กว่าบาทนะฮะ 282 บาทรวมส่งนะครับ ส่งมาจากเมืองจีนเลยนะครับเนี่ย Lazada Warehouse สุวรรณภูมิเลยนะครับเนี่ย ก็ใช้เวลารอประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ รับสินค้ามาก็มองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาให้ดีว่า มีการแกะอะไรไหมเพื่อจะได้ตัดปัญหาเรื่องว่าได้แต่กล่องไม่มีสินค้านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ว่าลักษณะเป็นยังไง ถ้าพูดงี้เพื่อนๆก็คงจะงงว่ามันยังไงกันนะ ก็แพ็คมานะครับ ดีครับ ผมสั่งมา 2 อันใส่ไว้ใส่แว่นกันแดดอันนึง แล้วก็ แว่นสายตาอันหนึ่งในรถยนต์นะครับ สำหรับกล่องที่ส่งมาเป็นกล่องพลาสติกกล่องดำกล่องกระดาษดำนะครับ นี่ฮะ 1AK1924 นะฮะ สั่งมา 2 อันเลย สีอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นสีดำนะฮะ สีดำ 1AK1924 นะฮะ ผมสั่งมา 2 ชิ้นลองมาแกะดูกันข้างในนะครับ สินค้าลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง จะได้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมลองก่อน ออกมาแล้วฮะ แพ็คมานะครับ ดีครับ นี่ฮะ เป็นกล่อง ตัวนี้เอาไว้ยึดติดกับ ม่านบังแดดนะครับ เป็นพลาสติกดีฮะ เปิดยังไงเนาะ อ๋อ ได้แล้วครับ ดูกันรอบๆก่อนนะครับ เป็นกล่องแว่นตาในรถยนต์นะครับ อ๋อ เขาเป็นกดเปิดกดปิดนะฮะ อย่าไปงัดสุ่มสี่สุ่มห้าพังนะครับ งัดไม่ออกครับ กดเปิด กดปิด กดเปิด ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ยึดกับ ที่ บังแดดในรถยนต์นะฮะ มีอะไรมาให้ด้วยก็ไม่รู้ นะฮะตัวนี้ ยังไงผมก็ยังมึนงงทำประสาทอยู่ดีฮะ ไม่รู้ใส่ยังไง อันนี้เป็น น่าจะเป็นกาวนะฮะ อ๋อเป็นกาว 3N นะฮะ อาจจะมีการติดกาวเพิ่มในบางส่วนบางจุดนะฮะ แต่โดยหลักแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ย มันจะต้องตัวนี้คีบกันกับ ที่บังกระจกที่บังแดดในกระจกนะครับที่บังแดด ส่วนตัวนี้ก็ตัวใส่ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้ตัวล่าง ก็จะยึดยังไง เสียบเข้าไปเหรอ ตัวนี้เวลาเราใช้ก็ต้องเสียบเข้าไปถูกไหมฮะ มันจะเป็นลักษณะยังไง แล้วทำไมมันถึงมีตัวนี้มาให้ด้วยคู่มือก็ไม่มี ผมดูอีกทีมีคู่มือป่ะ อ๋อคู่มือไม่มีนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆดูเอาแล้วกันนะค่อยๆศึกษาเอาทำใจเย็นๆแต่ลักษณะของพลาสติกก็ใช้ดีฮะ เป็นตัวกดเปิดปิด ก็โอเคฮะ สำหรับราคา100 กว่าบาทก็โอเคฮะผมรับได้ เอาไว้ติดที่บัง แดดในรถยนต์นะฮะนี่ผมสั่งมา2อันนะแกะให้ดู2อันเลย แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้ใส่มาให้ เดี๋ยวผมจะเอาไปลองติดดูแล้วก็จะเอามารีวิวหลังจากที่ติดแล้วนะฮะ เหมือนเดิมฮะกดเปิดกดปิด แล้วก็เป็นตัวอะไรนะฮะ เหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวผมจะไปดูในรูปอีกทีว่าเขาติดยังไงในภาพนะฮะ เหมือนเดิมฮะ มีกาวมีกริป แล้วก็มีตัวสีเงินเงิน เดี๋ยวผมจะไปลองทำดู ทำเสร็จได้เรื่องยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนะครับ ก็สรุปว่า น่าสนใจดีฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เบื่อคลิป ที่ติดแว่นตาในรถยนต์นะครับจะเปลี่ยนมาเป็นกล่องแบบผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปติดเลย หลังจากถ่ายคลิปเสร็จแล้วผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีว่าเวลาติดแล้วมันจะออกมารูปร่างหน้าตายังไง ผมสงสัยเนี่ยใส่ตรงไหนเนี่ย เนี่ย มึนงนธรรมศาสตร์มาก ว่าน่าจะใส่อย่างนี้นะ ใช่ฮะใส่อย่างนี้ อ๋อก็เป็นล็อกเขาฮะ และตัวนี้ใส่ทำอะไร ตัวแถมมาให้มั้งผมว่า อ๋อใส่อย่างนี้ฮะ ง่ายๆเสียบคลิปเข้าไป ก็จะล็อกเลย ดึงออกไม่ได้เลยนะต้องกด โอเคครับ หรือตัวนี้จะเป็นตัวอะไรข้างในนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ อ๋อข้างในบุกำมะหยี่นะครับ ข้างในบุกำมะหยี่นะฮะ พอมาจับดูแล้วได้รู้ว่าเป็นบุกำมะหยี่ผ้ากำมะหยี่ ท้ายเลนไม่เป็นรอยฮะ ถ้าเสียบก็เสียบอย่างนี้เลยฮะ โอเค เบื้องต้นก็ตามนี้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการเลือกซื้อสินค้าใน Lazada แต่ย้ำก่อนนะครับตัวนี้ชิปมาจากเมืองจีนนะฮะใช้เวลาส่งประมาณ2อาทิตย์ อัน100กว่าบาท2อันไม่ถึง300นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ